ดวงประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก สำหรับชาวราศีเมถุนในด้านการงาน การงานของชาวราศีเมถุนในปีนี้ การงานของคุณค่อนข้างจะมีโอกาสที่จะสำเร็จและมีความน่าเชื่อถืออย่างมากเลยทีเดียว ความสำเร็จหรือความคาดหวังในเรื่องของการงานหรือผลงานของคุณในปีนี้ ก็จะแสดงให้เป็นที่ประจักษ์ของทุกคน คุณจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากพอสมควร คุณจะได้รับความสนับสนุนช่วยเหลือ มีการป้อนงานใหม่ๆ มีงานใหญ่ๆทำให้คุณได้ท้าทายตนเอง และคุณก็จะประสบความสำเร็จ คุณจะมีบริวารคอยเกื้อหนุนและช่วยเหลือในทุกรูปแบบ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะหาสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณในเรื่องของการงาน ขอให้คุณได้ไขว่คว้าโอกาสไว้และพัฒนาตัวเอง รับรองได้ว่าการงานของคุณจะประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงอย่างแน่นอน ในด้านการเงินของชาวราศีเมถุนในปีนี้ คุณอาจจะได้โชคลาภดีๆ อาจจะมีการซื้อรถซื้อบ้าน หรือมีการได้ทรัพย์สินเงินทองอย่างที่คุณคาดไม่ถึง คุณจะมีปัญญาในการหารายได้เสริม หรือมีโอกาสใหม่ๆที่จะทำให้คุณมีการเงินเสริมเข้ามา อย่างที่คุณเองก็อาจจะคิดไม่ถึง โดยเฉพาะในช่วงหลังเมษายนเป็นต้นไป ลาภผลจากทางไกลทางผู้ใหญ่หรือเพศตรงข้าม ก็จะสนับสนุนทำให้คุณมีลาภทางการเงิน เพิ่มพูนขึ้นมามากมายเลยทีเดียวในปีนี้ ความรักในปีนี้คุณอาจจะต้องโฟกัสในเรื่องของงานมากกว่าในเรื่องของความรัก เพราะว่าช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะพัฒนาทางด้านการงาน ทำให้คุณอาจจะมีจิตใจมุ่งมั่นไปในเรื่องของความมั่นคง เกี่ยวกับเรื่องการเงินของตัวเอง ทำให้อาจจะเหินห่างในเรื่องของความรักพอสมควร แต่หากมีเวลาว่าง คุณก็ควรจะเติมความหวานให้กับคู่รักของคุณบ้าง ก็จะเป็นการลดทอนความเหินห่างได้เป็นอย่างดี สำหรับคนโสด คนโสดในช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยโฟกัสไปในเรื่องของความรักมากนัก เพราะว่าคุณก็ยังมีความมุ่งมั่นในการสร้างฐานะให้กับตนเอง แต่ก็ยังพอมีเสน่ห์ที่จะทำให้คนเข้ามาหาคุณได้ในปีนี้มากเลยทีเดียว